โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาเออบอกวิธีการเดินเกมของ Yan นะครับ แบบละเอียดนะ ซึ่งผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยก็ไม่ใช่ main Yan เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แบบ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะนานๆทีก็เล่นนะครับ พอรู้วิชงวิชาอะไรติดตัวอยู่บ้างนะครับอ่าแต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการคิดของผมว่าผมคิดยังไงเวลาเล่น Yan นะครับผม โอเค วิธีคิดว่าเราจะฟาร์มจบบนหรือจบล่างนะครับ มันอยู่ที่คู่กลางของเรานะ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่กลางของเราเนี่ยเป็นฮีโร่ late game นะ ผมจะตัดสินใจฟาร์มจบ carry นะครับ แล้วก็จะได้ลงมาเอาคองนะ แต่ถ้าคู่กลางของเราเก่งนะครับ อย่างเช่นเกมนี้นะก็จะเป็นโตโลกับดีแลกนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างเก่งนะ ผมก็เลยตัดสินใจฟาร์มจบ off นะครับ จะได้ลงมาเอ่อ gank lane carry ต่อนะครับถ้าเกิดถามผมว่าแล้วทำไมถึงต้องฟาร์มจบนู่นจบนี่จบนั่นด้วยล่ะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้มังกรใช่ไหมแล้วเราลงกลับมาฟาร์ม blue เนี่ยมันจะไวกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มจบ carry แล้วเราขึ้นมามังกรเนี่ย เราจะเสียเวลาเดินกลับไปฟาร์มที่เลนนะ ซึ่งมันจะเสียเวลาไปนะครับทุกคน timing เราจะช้านั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลง่ายๆว่าทำไมผมถึงต้องเลือกทำเลนไหนเลนไหน แล้วก็ดูคู่กลางนะครับ อ่านี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะ โอเค อันดับแรกก็ฟาร์มไปนะชิวๆไม่มีอะไร เวลาเล่น Yan ฟาร์มเนี่ยก็อัพ skill หนึ่งมาฟาร์มนะครับ แล้วก็ทำ stack แบบเมื่อกี้นะ มันจะฟาร์มไวนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ข้ามมาให้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับในช็อตฟาร์มนะ อันดับแรกเนี่ยเวลาเล่นป่าเนี่ยผมก็พยายามจะแนะนำทุกคลิปเลยนะครับ ว่าให้พยายามเนี่ยแท็กกลางด้วยนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย mage เราเนี่ย เติมบนนานมากนะครับ ซึ่งผมก็ได้ wave กลางคนเดียวเต็มๆเลยนะ ข้อดีของการได้รับ wave กลางคนเดียวเต็มๆคืออะไรนะ มันคือรวยนะทุกคน คือเราจะรวยมากๆเลยนะครับ ต้นเกมนะ คือ wave นึงเนี่ยจะได้เงินประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราเนี่ยจะได้ขวานฟาร์มค่อนข้างไวนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดี นะ แต่ถ้าเราได้ได้รับ wave คนเดียวอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เงินเราเนี่ยจะโคตรดีดเลยนะ แล้วก็จะเก่งมากๆ แล้วก็จะรวย นะครับผม อ่า อันนี้ผมก็เห็นเพื่อนเขาเล่นตรงกลางแม่น้ำนะ เห็นไหม ผมก็วิ่งไปซ้อนนะ Yan ช่วงต้นเกมเนี่ย ulti จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ให้โดนนะครับผม อ่า นี่ก็เรียบร้อยนะ ได้ kill มาโอ้โห ได้ทั้ง kill ได้ทั้ง creep ต้นเกมนี้คือแบบ เงินเราก็ดีดนะครับ อ่า นี่ก็ แบบแป๊บเดียวก็ได้ได้ส่วนประกอบรองเท้ามาตั้งสองชิ้นแล้วทุกคน โอ้โห ซึ่งรวยมาก เมื่อกี้เนี่ยผมก็ชแวบไปดู map เมื่อกี้นะ ก็จะเห็นว่าแพนด้าเนี่ย low นะครับ อ่า แพนด้า low โลกิยังไม่สี่อย่างนี้นะ ผมก็ตัดสินใจที่จะเปิดมังกรเลย นะครับ อ่า คือทีมนู้นเนี่ยถ้าจริงๆ ถ้าแพนด้าไม่ low นะ ผมก็คิดว่าโอกาสที่เราได้มังกรเนี่ยมันก็น้อยอยู่นะ เพราะว่าแพนด้าอาจจะเข้ามาแย่งก็ได้นะครับ แต่นี้ทีมนู้นเขาไม่สนใจเราเลยนะ ดูดิ ผมก็ตีคนเดียวจนตาย <laughs> จนได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เราจะได้แบบว่าเออได้ timing ได้แบบได้ object ครับ ได้เลเวลได้เงินนะ ข้อดีของการได้ object ต้นเกมนะครับ มันจะทำให้เพื่อนเราเนี่ย เงินนะครับ ได้เงินแล้วก็ได้ buff ดงมังกรด้วยนะครับ เวลาฟาร์มเนี่ยพยายามทำเป็น stack สีฟ้านะทุกคนอย่าทำเป็น stack สีส้มนะครับ ถ้าเป็น stack สีส้มเนี่ยมันจะฟาร์มช้านะครับ อ่า สีฟ้าแบบนี้นะ ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะครับเออเพราะว่าผมดูพี่ไดเซอร์มานะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ช่ำหยานขนาดนั้นนะโอเคอันนี้แพนด้าเขาก็เอา object คองส่วนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคือถ้าเขาไม่ได้มังกรเนี่ยเขาก็แยกมาเอาของแทนนะครับอันนี้ก็เป็นการเดินเกมที่ถูกต้องนะ แพนด้าเขาก็เดินเกมดีนะครับเขาก็ไม่ได้เดินแย่นะ ช็อตนี้เนี่ยผมกะว่าจะมาเอา creep นะทีแรกแต่เห็นเพื่อนเล่นนะก็เลยแบบขึ้นไปนะ แต่ไม่ได้ยงไปแล้ว <laughs> สวยเลย คือ creep ก็ไม่ได้ kill ก็ไม่ได้นะเราถือว่าเราแบบทำพลาดนะช็อตนี้ก็ไม่เป็นไรก็มาฟาร์มนะเวลาจะเล่นจะอะไรเนี่ยเราก็ต้องดู creep ด้วยนะครับว่า creep ด้วยไหนเนี่ยมันชนกันหรือยังนะถ้าเรายังไม่เคลียร์ creep เนี่ยโอกาสที่ป้อมเราแตกเนี่ยมันจะเยอะ นะครับ ถ้า creep เข้าป้อมเราเนี่ยแล้วถ้าเขาวิ่งมาตีเนี่ยเราอาจจะเสียเลือดป้อมไปฟรีๆประมาณครึ่งหลอดนะครับอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีนะเวลาจะไปเดินเติมเลนเดินอะไรเนี่ยเราก็พยายามดู creep ด้วยนะครับ อ่าช็อตนี้ทำไมผมถึงรู้ว่าแพนด้ายังไม่ได้เอา red แล้วทำไมผมถึงตัดสินใจมาเอา red นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนภาพกลับไปดูอ่าจะสังเกตว่าช็อตนี้นะครับช็อตนี้เราเดินสวนกับแพนด้าใช่ไหมอ่าแล้วตรงใต้ตีนแพนด้าเนี่ยเขายังไม่มี red นะครับอ่าแล้วเขาก็เดินมาเคลียร์กลางนะซึ่งช็อตนี้เนี่ยทำให้ผมตัดสินใจเอ่อเข้าดัก red เลยนะครับเพราะรู้ว่ายังไงแพนด้าเนี่ยก็ต้องมาเอา red อยู่แล้ว อ่าพอดักเสร็จก็เล่นเลยนี่เป็นไงดูใส่ แล้วดูช็อตนี้ <laughs> โดดผิดทางครับโอ้โหเสียดายมากเนี่ยช็อตนี้คือแบบเราดักสวยนะ คือเพื่อนก็แบบว่ารู้งานด้วยนะมาดักกับเรานะแต่เราแบบพุ่งผิดด้านนะโอ้โหเสียดายมากช็อตเนี้ย ถ้าเราได้ค่าแบบเราได้ทั้งแบบว่าทั้ง kill ได้ทั้ง buff เข้ามาเลยนะ แต่ช็อตนี้ก็ไม่เป็นไรครับเราพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป นะครับอันนี้แวนก็แบบว่าแรงนะ <laughs> ได้มาหนึ่ง kill นะก็แบบยังดีนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ โอเคพอไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเราก็ฟาร์มนะครับไล่ timing ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้ทำใน map เนี่ยก็ไปเล่นก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะได้หมดเลยนะครับไม่ไม่ตายตัวนะอิสระนะครับอยากไป gank อยากไปดักอันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เราตัดสินใจนะอันนี้ผมก็ตัดสินใจฟาร์มก็เลยฟาร์มนะ ไม่มีอะไรข้ามดีไหมข้ามเลยโอเคเมื่อกี้ก็ไม่ได้ข้ามเยอะหรอกครับก็แค่ข้ามการเดินอันนี้ผมก็เห็นเขาโผล่ล่างสองนะนี่แบทแมนก็เรียกรวมผมก็จัดไปแบทแมน ลุย ใส่เลยนะครับ ยานี่เป็นฮีโร่ที่เก่งนะมาดิมาดิปานตะวันรู้จักไหมเพื่อนปานตะวันนะเอาฮิโรคามิคางูระนะ แต่แต่ก่อนก็จะเป็นแดนนะทุกคน <laughs> สวยนะอ่านี้ก็เป็นการ combo ของยานะซึ่งบอกตรงๆว่ากดมั่วนะ <laughs> กดมั่วนะ ไม่รู้ว่ากดอะไรบ้างก็กดกดไปนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็พอได้ kill มาเสร็จปุ๊บก็เอาป้อมต่อนะครับเวลาเราสังหารศัตรูฝั่งนู้นได้หรือเราฆ่าฝั่งนู้นได้เนี่ยสิ่งที่ควรทำนะครับนั่นก็คือการเอาสิ่งอะไรก็ได้ที่เป็นของเขามานะครับอย่างเช่น creep ป่าเขานะครับป้อมของเขาไม่ก็แบบว่าพวก เอ่อ object นะครับอะไรอย่างนี้ แล้วโอ้ยไม่ค่อยสบายนะต้องขออภัยด้วยนะครับช็อตนี้แพนด้าเขากัน creep ดีนะครับเขาพยายามโฟกัส wave ก่อนนะแล้วแบบค่อยมาโฟกัสเราต่อนะครับ แต่ถึงเขาจะทำดีแค่ไหนแต่ <laughs> wave เราก็มาต่อแล้วซึ่งรอบนี้เขาคงจะกันยากแล้วเพราะว่าผมมีทั้งผมทั้งแบทแมนนะครับ โอเคพอเราได้ป้อมเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรทำต่อไปนั่นก็คือฟาร์มครับ <laughs> ฟาร์มอย่างเดียวนะอันนี้ของขึ้นก็แวะเอาของสักหน่อยนะไม่มีอะไร นะเพื่อนข้างบนก็เดือดกันจัดเลยนะครับ โอเคนี้ก็เอาของชิวๆได้มาสวยอันนี้ก็เหมือนจะเป็นการฟาร์มนะเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอเคนี้ผมก็ข้ามมาแป๊บเดียวนะผมเห็นเนี่ยข้างล่างเขาเล่นกันนะครับนี่ผมจะไปรับแบทแมนนะก็วิ่งไปนะครับแต่ว่ารับไม่ทันแบทแมนตุยไปก่อน ช็อตนี้ฮึบฮึบอ่าไม่โดนครับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมเหงาครับ เหงาเลยวิ่งเล่นนะเปิด ulti วิ่งเล่นนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราก็พลาดไปแล้วเราก็ฟาร์มเคลียร์ creep ไปนะครับอันนี้ผมก็ทำ wave สูงไว้นะจะได้ไปทำเออไปฟาร์ม blue ต่อนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เอา blue นะเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันละมั้งไม่มีอะไรแล้วมั้งช็อตนี้โอเคหลังจากที่ผมวิ่งขึ้นมาฟาร์ม blue เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เห็นข้างบนเขาเล่นกันนะครับก็เลยวิ่งขึ้นไปเติมนะ ช็อตนี้โลกีแบบแหลมจัด ฮึบ flicker <laughs> และแบทแมนเข้าไปช็อตนี้ยังไงโอ้โหสวยงามจัดแล้วโลกิปล่อยเมาส์เลยฮะเรียบร้อย <laughs> รอดไงครับ อ้าวแล้วยังไงมีคนมาต่อแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูหยานครับไหลครับไหลครับปานวาลีปานวาลี หยานนี่เป็นตัวที่เก่งนะถ้าแบบเวลสิบสองยิ่งเก่งนะครับ เวลาเปิด ulti นี่คือแบบพลังมากเนี่ยเอาลงยาก <laughs> หยานอ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรครับผมก็นึกว่า blue เขาขึ้นนะเอาขึ้นพอดีเลยนะครับก็เอา blue เลยนะครับ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรครับฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มทำ wave ฟาร์มทำ wave นะครับถ้าไม่มีอะไรทำนะก็แบบว่าพยายามมองหา wave ที่ยังไม่ได้ทำนะครับหรือว่ามองหาป่าที่เขายังไม่ได้เอานะแล้วก็เอา ทำ wave เอา creep เอาอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเงินนะครับหรือว่า object ยังไม่ได้เอาเนี่ยเราก็มาเอา object นะ ทุกคนโอเคนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งผมข้ามเลยแล้วกันเอาไปข้ามช็อตที่จำเป็นนะครับโอเคอันนี้ผมก็ข้ามมาผมฟาร์ม red เสร็จผมก็มาตีคองนะครับช็อตนี้ก็ข้ามไม่ได้ไกลมากแล้วช็อตนี้เพื่อนเล่นอยู่ข้างหลังนะครับเราก็เวลาจะเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ทำ stack ส้มแบบนี้นะ ใส่ไปลับนะลำครับ ฮิโนคามิคังุระแดนนะครับช็อตนี้มามามาเพื่อนมา อืมอืมหยานมาแพนด้ายังกลัว <laughs> แพนด้าบอกหนีก่อนละจ้านายจ้าไม่ไหวไม่ไหว <laughs> คือหยานมันแบบตัวน่ากลัวนะใครเห็นก็แบบต้องกลัวนะครับอ่านี่แบทแมนก็มาเก็บงานสวยนะ ดูเลยแบบพอเวลสิบสองแล้วเราก็แบบเดือดนะครับเกช็อตนี้ผมก็เห็นว่า creep ม่วงยังเหลือนะก็เลยแบบจำเล่นต่อนะครับ <coughs> โลกิเนี่ยช็อตนี้เขาทำดีนะเขาแบบว่าวาง skill เคลียร์ creep นะแล้วก็ขังผมไว้ถ่วงเวลานะ เห็นไหมช็อตนี้เขาก็กันเออป้อมได้ด้วยนะอันนี้ผมก็วิ่งมารับแบทแมนนะให้แบบไวโอเขากลัวผมนิดนึงนะ แบบโลกิเขาเล่นดีนะช็อตเมื่อกี้นะเขากันบ้านได้ด้วยนะอ่าเขียนแล้วพอเราขึ้นไม่ได้เราก็ไม่มีอะไรก็ถอยกลับมาฟาร์ม นะเดี๋ยวผมข้ามไปตอนฉากสำคัญเลยแล้วกันนะครับไป โอเคหลังจากที่ผมฟาร์ม blue ฟาร์ม red เสร็จแล้วนะผมก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะเวลาถ้าเรายังไม่เล่นอะไรเนี่ยให้ทำ stack สีแบบนี้ไปก่อนนะอ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ โตโร่เขาไปเปิดแล้วเราก็ต้องตามเพื่อนสิครับมามึงยังไงฮิโนคามิคงระโดนขังไปหนึ่งทีแล้วยังไงเข้าไปโคตรสุดนะยันในป้อมนะเราโดนเวเลสกระชากไปหนึ่งทีเสียจังหวะไปยังไง ulti สวนเขาอีกโอ้โหโคตรห้าว โอเคช็อตนี้ก็เป็นช็อตเออแบบว่าก็ได้ก็เสียนะแล้วก็แบบทั้งได้ทั้งเสียเลยนะครับแต่ซึ่งเสียมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับหรือว่าคุ้มวะ <laughs> ถ้าได้บาแลกเข้ามาเออคุ้มนะครับอ่า ได้ปะเดี๋ยวผมดูก่อนค่อยข้ามดูกับคนดูพร้อมกันโอเคได้คุ้มนะครับ fight นี้ยังไงก็คุ้มนะเพราะว่าได้บาแลกเข้ามานะครับเดี๋ยวผมข้ามไปตอนผมเกิดเลยแล้วกันไป โอเคช็อตนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วก็มาฟาร์มนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนทีมเขาจะพยายามขึ้นป้อมเรานะก็ขึ้นมาช่วยเพื่อนกันสักนิดนึงนะครับ ผม <laughs> ไม่กล้าเข้านะกลัวโลกินะกลัวโลกิจับนะ โลกิจับเฮ้ยแล้วแบทแมนโอ้โหสวยแป๊บเดียววูบโอ้โหหายเลยเปิด ulti เกอร์เลยเรา โอเคเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะครับข้ามไปช็อตที่แบบว่าจะบวกดีกว่านะไป โอเคหลังจากที่ผมเอามังกรเสร็จนะผมก็มาเอาคองต่อนะสอง buff เลยนะครับอันนี้เพื่อนก็ไปโซนให้นะครับ โตโร่แบบเล่นดีมากนะช็อตนี้แบบ ค้ำโคตรนานอ่ะจนพวกผมได้คองนะ ก็ถือว่าดีนะครับคุ้มนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นช็อตเอา object เฉยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะข้ามไป <laughs> ข้ามอีกแล้ว <laughs> ข้ามบ่อยเถอะไปไปข้ามข้าม โอเคช็อตนี้ก็หลังจากที่ไปฟาร์ม red เสร็จแล้วผมก็มาทำ wave ล่างไว้นะแบบว่าจะได้ไปขึ้นป้อมนะ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรก็รอพยายามเล่นนะดีแลกกลางตีแล้ว ปึ๊บเข้าไปสวยฮะจังหวะนี้ยังไงโตโร่เป็นหลัง เล่นไหม เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> เล่นแบบกลัวๆนะกลัวโลกิจับนะผมไม่กล้าเข้าสุดมากนะครับ ช็อตนี้ก็เหมือนแบบว่ามังกรใหญ่กำลังวิ่งเข้านะช็อตนี้ก็พยายามหาจังหวะเล่นอยู่และยังไงฮะช็อตนี้มังกรกำลังเข้าบ้านแล้ว ยังไงเพื่อนเล่นไหม เล่นไหม รอโตโร่ปั๊มเปิดนะไม่กล้าเข้านะ โตโร่ต้องเล่นแล้วเพื่อนต้องเล่นแล้วไหมโอเคโตโร่โดดไปแล้วได้ยังไงช็อตนี้ทำเพื่อนไปล่วงไปหนึ่งล่วงไปสองนะสวยจัดช็อตนี้ สวยนะแบบโตโร่เข้าไปเปิดให้เรานะครับกล้าเปิดกล้ารับ damage ให้เรานะอ่าแล้วทำไมเราแทงป้อมเหรอเพื่อน เดี๋ยวก็ตุย <laughs> โอ้โหป้อมยิงโคตรแรงโอเคอันนี้ก็เหมือนจะจบแล้วนะก็แบบว่า นี่โฟกัสป้อมเย้ชนะนะครับอ่าก็เกมนี้ก็อาจจะไม่ได้สอนอะไรมากนะครับแต่ก็พยายามสอนอยู่นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นหยานเก่งขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้รู้รายละเอียดของตัวมากนัก นะครับรู้แต่ว่าเวลสิบสองแล้วมันแบบพลังอะ <laughs> รู้แค่นั้นนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ขอหยานก็ทำแล้วนะครับเคลียร์ไปเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเรียงลำดับตามคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย นะจ๊ะไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ I am Tanjiro.
Marching till it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.